สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ แม่นุชก็ยังคงอยู่ในครัวคือเก่าค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่นุชอยู่ในครัวจ้ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดอาหารมื้อนี้นี่ คุณสามีเป็นคนเฮ็ดอาหารค่ะ <laughs> สิกินได้บ่น้อบัดนี้เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าอาหารเย็นแบบนอร์เวย์เพิ่นเฮ็ดอีหยังให้กินมื้อนี้เฮ็ดอีหยังก็ต้องกินมื้อนี้ขี้คร้านจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า มาเบิ่งกันเลยจ้าว่า นี่มื้อนี้คุณสาเฮ็ดอีหยังให้ก็จะกินแล้วจ้าบัดนี้ อะไรล่ะเนี่ย เนี่ย
Ertestuing.
โอ้ยแม่นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะเป็นภาษานอร์เวย์เป็นถั่วถั่วต้มอิหยังประมาณนี้จ้ะกวนกับนมประมาณนี้เนาะแม่นุชก็แม่นุชก็บ่ฮู้คือกันจ้ะเฮ็ดอีหยังให้กินก็จะกิน นี่ หัวมันต้มจ้ะหัวมันต้มมื้อนี้ยังดีเด้นี่มื้อนี้อันนางเอาหัวมันสดมาต้มปอกแล้วก็ต้มเนาะจ้ะทุกมื้อซื้อหัวมันต้มสำเร็จรูปก็ยังว่าพ่อบ้านบ้านนี้อีหยังล่ะอยู่ในหม้อนี่นะมาเบิ่งอันนี้อีหยังล่ะนี่
Kjøttkaka.
Kjøttkake เพิ่นน่ะมันเป็นเหมือนมันเป็นเนื้อน่ะจ้ะเหมือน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 ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ต้มในซอสอิหยังจักอย่างนี่แหละจ้ะกินกับหัวมันต้มเนาะกินกับหัวมันต้มกินกับเอ่อถั่วที่กวนๆอยู่นี่จ้ะเหมือนถั่วบดอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะถั่วบดใส่นมใส่อิหยังเดี๋ยวมาเบิ่งกันแต่ว่ามันเป็นสำเร็จรูปก็เลยต้องเอามากวนเอามาต้มๆกวนๆแบบนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวแม่นุชให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะคะ นี่ พ่อครัวหัวไข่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 ของเฮาจ้ะ <laughs> นี่จ้ะถั่วมันก็จะข้นๆเข้าประมาณเนี่ยจ้ะเป็นถั่วกวนกวนกับนมกับอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะจ้ะเนาะหัวมันต้มก็ใกล้จะสุกแล้ว นี่ เป็นเอ่อลูกชิ้นต้มในซอสเป็นลูกชิ้นแบบฝรั่งประมาณจั่งซี้จ้ะในซอสใน brown sauce อิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะง่ายๆจ้ะมื้อนี้ให้สามีให้นางให้นางจัดการ บางมื้อก็กินอาหารบ้านเขาเจ้ามั่งเนาะจ้ะอาหารเย็นบ้านเขาเจ้ามั่งอาหารเย็นแบบบ้านเฮามั่งอิหยังมั่งก็ว่ากันไปเนาะจ้ะนะคะ นี่จ้าหน้าตาถั่วบดเนาะแม่นุชเอิ้นมันว่าถั่วบดก็แล้วกันจ้ะจะเป็นถั่วลันเตาจ้ะนี่ ที่จะเอาไปกินกับอัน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 ลูกชิ้นฝรั่งในซอสอะเนาะแม่นุชเอิ้นมันว่าลูกชิ้นฝรั่งก็แล้วกันจ้ะจะประมาณนี้แหละเนาะจ้ะอาหารบ้านเขาเจ้าจ้ะง่ายๆซื้อสำเร็จรูปมาจ้ะพ่อครัวหัวไข่บ้านนี้ก็ได้ยังว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังตั้งแต่อันเริ่มต้นจักอย่างดอกมีแต่หัวมันต้มนั่นล่ะจ้ะเนาะ นี่จ้าเรียบร้อยแล้ว อาหารค่ำแบบบ้านเฮาเนาะครัวคุณแม่ขาจ้ะอาหารเย็นแบบง่ายๆของนอร์เวย์จ้ะก็จะมีนี่ หัวมันต้มจ้ะมันฝรั่งต้มเนาะแล้วก็จะมีถั่วลันเตาบดแบบนี้จ้า แล้วก็นี่ เขาเอิ้นว่า kjøttkake นะจ๊ะมันก็จะเป็นลูกชิ้นแบบฝรั่งต้มในต้มในน้ำซอสเป็น brown sauce แบบนี้เนาะจ้ะง่ายๆ แบบบ้านเฮาเนาะบางมื้อแม่นุชก็ขี้คร้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บอกว่าเธอตัดสินใจเธอเฮ็ดเองก็แล้วกันว่าจะกินเมนูอิหยังแม่นุชก็ว่าไปเนาะโอเคค่ะแม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับอาหารเย็นง่ายๆ แบบนอร์เวย์แบบนี้ล่ะจ้าแม่นุชก็ฝากไว้ในเด้อจ้าช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อมื้อนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับอาหารเย็นแบบนี้ล่ะจ้า โอเคจ้าไปแล้วนะคะ บายค่ะ บาย